จิตคำคืนด้วยเทพพิธี ลูกขอเชิญราชครูโปกเกตร้างโศกโรคภัยหาย เชิญไปถึงแม่กวนอิมเรายักษ์สีเขามีชัย ลูกขอเชิญรามคำแหงพระครูบาลอมาเดือคนดีที่ลูกรัก
แล้วก็ห้อยเหรียญมนต์พระกาฬพลิกชีวิตไปด้วยกันสาธุ
โอ ว่ามา เยอะ
เอาสาธุดังๆหนึ่งทีครับผม โอ้โห
ราหูสุริยังยานภวัชิระโสพลนายานบางแยงลวงลาน
มีการแสดงไม่ว่าจะเป็นโขนสดก็ดีนะครับหรือว่าเป็นวัตถุมงคล รูปภาพของพระเดชพระคุณท่าน
ท่านที่จะร่วมด้วยช่วยกันประมูลก็นำเงินรายได้ถวายแด่
สงฆ์ประธาน เริ่มต้นมีพระเดชพระคุณบนพระการ ด้วยการ ฉลอง และก็ยังจะได้เมตตานุเคราะห์เป็นประการอธิษฐานจิตในการนี้ครับ โอ เมตตานุเคราะห์ตั้งสัญญาอธิษฐานอธิษฐานจิตตามกำหนด ขอกราบอาราธนาพระมหานาคธรรมของท่านพระครูธวัฒน์วรรณคุณเจ้าอาวาสวัดระไมบำรุงท่านโปรดอธิษฐานจิตเป็นพระภาวนาจารย์รูปที่หนึ่ง เพราะว่าเป็นบุคคลสำคัญท่านพิภพวัฒนาอาชาสกุล รองประธานสงฆ์ในการประกอบพิธีจุดเทียนชัยมีมารักมาหลามได้รับบางเยียนนั้นหลวงปู่ครับ หลวงปู่เจ้าคุณเพื่อความเป็นสิริมงคลประกอบพิธีจุดเทียนชัย ของพระสงฆ์ผู้เป็นพระมหานาค
ตรายาจนาสันตุสัพพโสทิภวันตุเต พุทธวาอันตรายาจนาสั
โสพลหลวงปู่เจ้าคุณด็อกเตอร์พระมหาศิราสิริจันโท ได้เมตตานุเคราะห์พระอาจารย์ต้อมประวัสโร รุ่นมนต์พระกาลจัดสร้าง เจ้าคุณพระภาวนาธรรมภิรักษ์หลวงพ่อรักอนารโย เจ้าวาดป่าสุทธาวาสวิปัสสนาคนจะได้สวดสาธยายพระคาถามหาพุทธาภิท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ต้มประภัสโร รุกัมปิมังพระจัง
สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต ทาทิ โจ มหารัตโนเสโท อะ ภะวา อะระหังสัมปันโน สุข ตรติสัทธาเทวเทวตุสัพพัญญา วาสา สนา มนุสสัตตา สังสยังโส ภะคะวะ ทาปันโน นิสังสยังโส โส นิสัมปันโน นิโน ภะคะวะเน ขังสยังโส มีสัมปันโน นิสังสยังโส โน นิสังสยัง โห ภะคะวะโน นิสังสยังโส
ดีแล้วนั้น ในการอันเป็นมงคลสืบเนื่องกันไปนี้ จะได้ประกอบพิธี
ยมังคลังนัตติเมสรณังอัญญัง สรณเทภวันตุเตยังกินจิรัตเท โภ โภ เน โภ โภ ชยันโตโพธิโมเรสัจยานังนันทิวัต เอตัง นลบันตเทปะทังกิเนอัตโนเอวังตังวิจโยโหหิจยาสุ
มงคลยิ่งแล้วในนามทีมงานมนต์พระกาฬขออนุญาตเรียนเชิญท่านพิภพวัฒนาอาชาสกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายพัฒนาธุรกิจ พระมหาเถระจากกรุงเก่านามว่าหลวงพ่อเจ้าคุณรักอนารโย พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมภิรักษ์วิปัสสนา ในมณฑลพิธี เป็นอันเสร็จพิธีครับ มากไปกว่านั้นยังได้รับความเมตตา
เอวเมวะอิโตทินังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตามณิโช ติระโส ยะถา ยุโก ภวะอภิวาทนาสิโธ ธรรมาวัฏันติอายุ
พระราชวัฒนาวิทยาโนพระเดชพระราชธรรมพัฒโน และท่านพระอาจารย์เอกดวงจุดแสง
หนึ่งแสนบาทอยู่ที่คุณไทยชนะมาร
ชัยชนะมาครับหนึ่งแสนบาท
มีไหมครับมีใครบ้างก่อนหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนหนึ่งครับ พี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่นะครับทีมงานมนต์พระกาฬชูมือได้ทุก
หนึ่งหมื่นอยู่ที่คุณ โอ๊ตนับสองครับ